แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 14 หน่วยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยชั้นอนุบาล 1/1 สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะมีเล่มแบบฝึกทั้งหมด 2 เล่มค่ะ ก็คือชุดสร้างเสริมประสบการณ์เรียนรู้ปฐมวัย ทักษะสมองและทักษะภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ เล่มแรกนะคะ ทักษะสมองเล่มที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆมาดูหน้านี้นะคะ หนูน้อยช่างคิด ดูภาพแล้วออกมาเล่าความคิดเห็นจากภาพที่เกิดขึ้นนะคะ และระบายสีดาวภาพเด็กที่กำลังใช้ความคิดค่ะ ภาพแรกค่ะ เด็กๆดูตรงกลางนะคะ มีน้องผู้หญิงกำลังนั่งสมาธิค่ะ สมองของหนูคิดอะไรบ้าง ภาพบนค่ะ น้องผู้หญิงกำลังเลือกซื้อของค่ะ เราจะไม่ซื้อของที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ ต้องเป็นของที่มีประโยชน์และเราได้ใช้จริงนะคะ ก่อนจะหยิบจับอะไรเราต้องคิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆระบายดาวข้างล่างไหมคะ ระบายดาวนะคะ เพราะเราต้องใช้ทักษะสมองในการคิดค่ะ ภาพที่2ค่ะ เด็กผู้ชายกำลังคำนวณคณิตศาสตร์อยู่เลยค่ะ มีตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลย อย่างนี้ต้องใช้สมองในการคิดไหมคะ ถูกต้องค่ะ ใช้สมองในการคิด เพราะฉะนั้นเราก็ระบายดาวนะคะ เด็กที่กำลังคิดเลขคณิตศาสตร์อยู่ค่ะ ต่อไปค่ะ น้องผู้หญิงกำลังอ่านหนังสือเลยค่ะ อ่านหนังสือเรียนหรือเปล่านะ ถ้าเป็นการอ่านหนังสืออย่างน้อยๆเด็กๆก็ต้องคิดตามเนื้อเรื่อง ว่าในหนังสือเขียนถึงเรื่องอะไรอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้สมองใช้ทักษะการคิดไหมคะ ใช้ใช่ไหมคะ เราก็ระบายสีดาวน้องที่อ่านหนังสือเลยค่ะ สุดท้ายค่ะ น้องผู้หญิงกำลังนอนห่มผ้าสบาย แบบนี้เราหลับไปแล้ว เราจะใช้สมองในการคิดไหมคะ ไม่ใช้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องระบายค่ะ หนูช่างจำช่างสังเกต ให้เด็กๆสังเกตภาพที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ 10 วินาที แล้วนำมือนะคะ มือข้างซ้ายปิดภาพไว้ และให้เด็กๆระบายสีภาพสิ่งของที่ไม่มีทางด้านขวามือจากความจำของตนเองนะคะ คุณครูปิดเลยนะคะ อะไรเอ่ยที่ไม่มีทางด้านซ้ายมือคะ หมีหรือรถคะ คำตอบก็คือรถนั่นเองค่ะ เด็กๆก็วงกลมเส้นนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพรถค่ะ ต่อไปมาดูภาพนี้นะคะ เป็นชั้นวางอยู่ในห้องน้ำค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คุณครูปิดภาพแล้วนะคะ มาดูค่ะ ระหว่างสบู่และแปรงสีฟัน อะไรที่ไม่มีอยู่ในชั้นนี้คะ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้คำตอบหรือยังคะคำตอบก็คือสบู่นั่นเองค่ะเด็กๆก็ระบายสีสบู่เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทดสอบประสาทสัมผัสค่ะก็คือประสาทสัมผัสทางด้านการฟังและการดมกลิ่นค่ะ ขั้นที่1นะคะเตรียมกระป๋องเปล่าปิดฝาที่ปิดทึบด้วยกระดาษสีดำเขียนหมายเลขไว้ข้างล่างกระป๋องนะคะเป็นเลขคู่เหมือนกันกระป๋องสีดำเลข1 2ใบ เลข2 2ใบเลข3 3ใบนะเลข3 2ใบนะคะแล้วก็ใส่ข้าวสารใส่ทรายใส่กรวดลงในกระป๋องเป็นคู่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาทดสอบการฟังนะคะใส่สิ่งของต่างๆในกระป๋องเพื่อให้เด็กเปรียบเทียบเสียงที่เหมือนกันเวลาเขย่าเด็กๆจะสังเกตได้นะคะว่าเสียงแบบนี้เป็นวัตถุอะไรอยู่ข้างในแล้วก็การทดสอบการดมกลิ่นค่ะใส่สิ่งของอยู่ในกระป๋องและเด็กๆก็ดมกลิ่นค่ะจับคู่ ใส่ดอกไม้ไว้2กระป๋องแล้วก็สลับสลับกันดูซิว่าเราจะหยิบดอกไม้2กระป๋องถูกหรือเปล่าค่ะเด็กๆทดลองเล่นดูนะคะ หนูดีรู้จักรอคอยให้เด็กๆดูภาพสถานการณ์นะคะและระบายสีภาพหน้ายิ้มที่ควรปฏิบัติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คนนี้คือใครคนนี้ก็คือ หนูดีค่ะหนูดีอยากทานไอศครีมมากเลยแต่แถวยาวจังหนูดีควรทำอย่างไรคะ มาดูภาพแรกค่ะ หนูดีไปยืนต่อท้ายแถวเลยเรามาทีหลังมีเพื่อนที่ยืนอยู่ก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปต่อแถวด้านหลังใช่ไหมคะหนูดีทำแบบนี้เป็นการปฏิบัติที่รู้จักการรอคอยดีไหมคะแบบนี้ ดีค่ะการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะเราต้องรู้จักต่อแถวค่ะ ต่อไปค่ะภาพนี้หนูดีหิวมากเลยหนูดีไม่รอแล้วหนูดีก็เดินตัดหน้าไปอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ แบบนี้หนูดีปฏิบัติถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะแบบนี้ต้องทำหน้าบึ้งแล้วล่ะค่ะเด็กๆจะไม่ทำแบบนี้นะคะเราอยู่ในสังคมเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมมาก่อนอยู่ก่อนมาทีหลังก็ต้องอยู่ข้างหลังนะคะ หน้าต่อมาค่ะนักสืบช่างสังเกตเด็กชายนักคิดทำดินสอหายทั้งหมด5แท่งค่ะให้เด็กๆช่วยเด็กชายนักคิดตามหาดินสอให้ครบแล้วก็วงกลมนะคะถ้าเด็กๆเจอดินสอแล้ว ดินสอสีอะไรคะ สีน้ำตาลใช่ไหมคะ เรามีไกด์ไลน์นิดนึงค่ะมีดินสอแท่งหนึ่งอยู่บนโต๊ะคุณครูเจอแล้วค่ะวงกลมไว้ก่อน ช่วยกันหาค่ะแท่งต่อมาแท่งที่2อยู่ตรงไหน คุณครูเจอแล้วนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ที่พื้นนั่นเองค่ะวงกลมแท่งที่2ได้แล้วค่ะต่อไปแท่งที่3ค่ะ อยู่ตรงไหนนะ นี่ไงอยู่บนโต๊ะนักเรียนอีกคนนึงได้3แท่งแล้วต่อไปแท่งที่4มองสูงหน่อยเนาะ เฮ้อยู่ไหนนะคุณครูเจอแล้วค่ะนี่อยู่บนตู้นี่เอง เหลืออีกแท่งเดียวช่วยกันหาแล้วดินสอสีน้ำตาลนะคะเราจะไม่วงดินสอสีอื่น เจอหรือยังตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ไงคะอยู่ในชั้นนั่นเองค่ะ ครบ5แท่งแล้วเด็กๆหาเจอกันไหมคะถ้าใครหาเจอครบแล้วปรบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมากค่ะ หน้านี้นะคะหนูน้อยช่างคิดและสร้างสรรค์ภาพค่ะให้เด็กๆวาดรูปต่อเติมภาพวงกลมจากจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ค่ะคุณครูมีวงกลมมาให้เด็กๆหลายวงเลยนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะต่อเติมเป็นรูปนาฬิกา อีกชนิดหนึ่งนะคะต่อเติมเป็นรูปหมีเติมหูหน่อยเติมตาไปเติมจมูกไปเติมปากไป คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะ สามารถต่อเติมภาพวงกลมให้เป็นภาพได้หลายแบบเลยนะคะเด็กๆเลือกทำได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะหนูคิดได้ค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพและวงกลมภาพที่ขึ้นต้นด้วยน้ำค่ะเด็กคิดว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยน้ำมีคำไหนบ้างนะคะมาดูภาพแรกค่ะ น้ำอะไรหน้าพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้แบบนี้เรียกว่าน้ำพุค่ะเด็กๆรู้จักน้ำพุไหมคะ ถ้ารู้จักเด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ ต่อไปหน้าข้างๆกันนี่เลยคิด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  คำอะไรนะคำนี้น้ำอะไรนะ ท่าทางจะอร่อยซะด้วยน้ำอะไรคะ น้ำส้มถูกต้องค่ะเราก็วงกลมเลยค่ะ ต่อไปภาพดอกไม้ ดอกไม้เป็นน้ำไหมคะ ไม่เป็นใช่ไหมคะเราก็ไม่วงสุดท้าย เหมือนหมีภูชอบกินเลยอันเนี้ยเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าน้ำผึ้งเก่งมากค่ะเด็กๆก็วงกลมเลยค่ะ นอกจากน้ำเหล่านี้แล้วนะคะ ยังมีน้ำอีกหลายอย่างเลยค่ะเช่นน้ำหวาน น้ำตาลน้ำเชื่อม น้ำตา น้ำมัน น้ำค้าง น้ำพริก น้ำใจ เห็นไหมคะคำที่ขึ้นต้นด้วยน้ำมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆลองคิดดูนะคะนอกจากคำเหล่านี้เด็กๆรู้จักคำอะไรอีก หน้านี้นะคะ พาหนูน้อยกลับบ้านอย่างปลอดภัย ให้เด็กๆสังเกตดูเส้นทางก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใช้ดินสอลากไป เราสามารถใช้สายตาเราสำรวจเส้นทางก่อนค่ะ ว่าปลอดภัยไหม แล้วลากเส้น พาน้องกลับบ้าน โดยไม่ให้เจอหมาป่าค่ะ ระหว่างทางมีหมาป่าอยู่3ตัว เราจะไปเส้นทางไหนนะที่จะไม่เจอหมาป่า เริ่มต้นเลยค่ะ เด็กๆลากเส้นมา เราจะเลี้ยวดีไหมคะ ไม่เนาะ ถ้าเราเลี้ยวเราอาจจะเจอหมาป่าได้ค่ะ ตาเรามองเห็นละ เพราะฉะนั้นเราต้องตรงไป ตรงไปเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวลง เอ๊ะ ไปทางไหน เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว มาตามทางเรื่อยๆ ถ้าเราเจอหมาป่าเราจะไม่ไปใกล้เลยใช่ไหมคะ ในที่สุดเราก็ถึงบ้านแล้วค่ะ หน้าถัดมานะคะ มีสมาธิคิดใส่ใจ ให้เด็กๆระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมทีละช่อง สลับสีกันตามจินตนาการเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณครูจะใช้สีแดงระบายช่องนี้ พอช่องถัดมา คุณครูจะใช้สีเหลืองระบายช่องนี้ คุณครูจะใช้สีม่วงระบายช่องนี้ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะคะ เด็กๆสลับระบายสีจนครบทุกช่องค่ะ เด็กๆก็จะได้ภาพที่สวยงามค่ะ เราสามารถนำภาพนี้เอาไปตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ ฟังแล้วจดจำ คุณครูจะอ่านคำศัพท์ในรูปดาวนะคะ 1รอบให้เด็กๆจดจำนะคะ และให้เด็กๆขีดถูกในช่องกลมๆใต้ภาพด้านล่างนะคะ ภาพที่มีคำศัพท์ตามที่คุณครูจะอ่านให้ฟังค่ะ มาดูดาวแรกค่ะ ดาวแรกคำนี้อ่านว่าสีฟ้า ดาวดวงที่สองคำนี้อ่านว่าร่ม ดาวดวงที่สามคำนี้อ่านว่าดอกไม้ ดาวดวงที่สี่คำนี้อ่านว่าม้า สุดท้ายค่ะ ดาวดวงนี้อ่านว่าเก้าอี้ ในสองภาพนี้ ภาพไหนมีคำศัพท์ที่คุณครูพูด5คำอยู่ครบคะ ภาพข้างหน้าหรือภาพข้างหลังคะ ถูกต้องค่ะ ภาพข้างหน้าปรบมือให้ตัวเองด้วย เก่งมากค่ะ มาดูหน้าถัดไปค่ะ ปะติดภาพเค้ก ให้เด็กๆฉีกปะกระดาษเหลือใช้หรือกระดาษสีนะคะ นำมาทากาวและปะติดเค้กให้สวยงามค่ะ ในหน้านี้นะคะ คุณครูอนุญาตให้เด็กระบายสีแทนได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีวัสดุนะคะ เด็กๆสามารถระบายเค้กได้ตามจินตนาการเลยนะคะ อยากได้เค้กสีอะไร รสชาติแบบไหน เทียนเป็นสีอะไร เด็กๆระบายได้ตามจินตนาการเลยนะคะ หน้านี้นะคะก็คือหนูน้อยนักประดิษฐ์ ให้เด็กๆประดิษฐ์รถในจินตนาการค่ะ ให้เด็กๆตัดภาพจากหน้า 31 นะคะ แล้วปะติดภาพให้เป็นรถตามจินตนาการเลยค่ะ หน้าที่ 31 นะคะ คุณครูตัดตัวอย่างมาให้เด็กๆดูข้างๆแล้วนะคะ มีกล่องนม มีกระดุมสีแดง มีไม้2ชิ้นนะคะ มีลัง1กล่อง มีใบไม้1ใบ มีพัดลม1ตัว มีชาม1ใบ และมีล้อรถ1ล้อค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ เราก็ตัดชิ้นส่วนนะคะ ให้เป็นชิ้นๆแยกกันแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ รถก็ต้องมีล้อก่อน คุณครูได้ล้อหน้ามา1ล้อ และก็คุณครูนำพัดลมมาเป็นล้อหลังค่ะ เสร็จแล้วขอไม้1ชิ้นมาเป็นเชื่อมต่อกันแบบนี้ และคุณครูก็ทำตัวรถโดยการใช้ลังค่ะ แปะทับขึ้นไปอีก1ชั้น และก็ใช้ไม้ค่ะ ปิดทับไปอีก1ที เสร็จแล้วเติมอะไรอีกดีนะ เอากล่องนมละกันต่อรถให้สูงๆขึ้นไปค่ะ แล้วก็ใช้ชามค่ะ ตะแคงหน่อย เอาชามด้านข้างนะคะ มาเป็นฝาปิดแบบนี้ สวยนะเนี่ย แล้วก็เติมไฟหน่อยละกันด้วยกระดุมเม็ดสีแดง สุดท้ายตกแต่งด้วยใบไม้แสนสวย1ใบ คุณครูก็ได้รถตามจินตนาการในแบบของคุณครูแหม่มแล้วนะคะ เด็กๆลองทำรถของตัวเองดูนะคะ ไม่ต้องเหมือนคุณครูแหม่มก็ได้นะคะ ทำตามจินตนาการเลย อยากจะให้รถมีแค่ล้อเดียว หรือว่ารถมีล้ออยู่ข้างบน หรือแบบไหนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพมาโชว์คุณครูด้วยนะคะ ไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ตกแต่งหัวใจให้เด็กๆใช้นะคะ คอตตันบัดนะคะ สำลีจุ่มสี แล้วจุดบนภาพหัวใจให้สวย เด็กๆใช้คอตตันบัดที่มีที่บ้านนะคะ จุ่มสีค่ะ แล้วก็จุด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 ลงไปบนภาพหัวใจแบบนี้ค่ะ เด็กๆสามารถใช้หลายสีได้นะคะ แต่เวลาเด็กๆจะเปลี่ยนสีเด็กๆก็ต้องเปลี่ยนไม้คัตตันบัดเลยนะคะ เราไม่ใช่ไม้เดียวจุ่มไปให้ทุกสี ไม่งั้นสีเราจะกลายเป็นสีเน่านะคะ เวลาเราเปลี่ยนสีนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนคัตเตอร์บัดด้วยค่ะ เด็กๆจุดไปเรื่อยๆ เด็กๆก็จะได้ภาพหัวใจแบบนี้ค่ะ หลากหลายสีเลย แต่ถ้าเด็กๆมีแค่สีเดียว อยากใช้สีเดียว เราสามารถไล่ระดับความเข้มของสีได้ค่ะเป็นหัวใจแบบนี้ นะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูด้วย แบบนี้นะคะก็สวยเหมือนกันนะคะ ลองทำดูนะคะ คนเก่ง เล่มที่2นะคะ ทักษะภาษาไทย เล่มนี้เด็กๆเคยเรียนมาแล้วนะคะ เราจะมาเรียนต่อกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวแรกค่ะ ออ่าง มาดูวิธีเขียนกันค่ะ ออ่างนะคะ เด็กๆเขียนออ่าง4ตัวข้างบนนี้เลยค่ะ แล้วมาดูคำข้างล่างนะคะ คุณครูจะพูดคำว่าอนะคะ อไอศครีม เด็กๆเขียนเส้นตามรอยปะเล็กๆนี้ด้วยนะคะ อโอ่ง อองุ่นค่ะ ตัวต่อไปค่ะ ฮอนกฮูก มี4ตัวนะคะ เด็กๆเขียนเลย แล้วก็มีฮอเฮลิคอปเตอร์ ฮอนกฮูก ฮอฮิปโปค่ะ เด็กๆอย่าลืมเขียนตัวเล็กๆด้วยนะคะ มาดูหน้าถัดไปค่ะ คอควาย คอควายหัวอยู่ข้างนอกนะคะ คอครู คอคน คอค้างคาวค่ะ ทันไหมคะ ต่อไปค่ะ สอศาลา สอศาลาหัวก็อยู่ข้างนอกเหมือนกันนะคะ สอศูนย์ สอศีรษะ สอศอก เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงพยัญชนะ ให้เด็กๆวงกลมภาพที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตามที่กำหนดด้านหน้านะคะ และระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ มาดูคำแรกค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าผอผึ้ง ผอผีเสื้อ ผอพัดลม ผอผึ้ง ผอกากบาท อะไรที่เป็นผอ ผออะไรที่เป็นจริงตามคำที่เราพูดทั่วไป ผอผึ้งมีไหมคะ มี ผอผีเสื้อมีไหมคะ มี เราก็วงกลมผีเสื้อเลยค่ะ ผอพัดลมเหรอ ผอพัดลมไม่มีค่ะ พัดลมใช้พอพานนะคะ เป็นเสียงสูงค่ะ อันนี้เราระบายผอผีเสื้อและผอผึ้งค่ะ วงกลม2อันเด็กๆก็ระบายสีทั้ง2อันนะคะ ต่อไปพยัญชนะตัวต่อไปตัวนี้ชื่อว่า ฝอฝา ฝอฝาชี ฝอมะนาว ฝอฟัน ฝออ่าง อะไรเป็นคำที่เด็กๆคุ้นเคยคะ ฝอฝาใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลมฝอฝาเลยค่ะ ภาพฝาและก็ระบายสีค่ะ ต่อมา คำนี้ออ่าง อเฮลิคอปเตอร์ ออ่าง ออูฐ อองุ่น คำไหนที่เป็นคำที่เราพูดและก็คุ้นเคย อเฮลิคอปเตอร์มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เฮลิคอปเตอร์ใช้ฮอนกฮูกค่ะ ออ่างมีไหมคะ มี เราก็วงกลม ออูฐมีไหม มีค่ะ อ อีกอย่างหนึ่งก็คืออองุ่นค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ คำนี้คือยอ ยอยักษ์ ยอยีราฟ ยอยักษ์ ยอฝน ยอยา ทีนี้เราต้องมาเลือกคำตอบแล้วค่ะยอยีราฟมีไหมคะ เราพูดว่ายีราฟยอยีราฟถูกต้องใช่ไหมคะมีเพราะฉะนั้นเราก็วงกลมเลยค่ะยอยักษ์มีไหมมียอยามีค่ะเรียบร้อย วงกลมให้ครบ3ภาพนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าฮอนกฮูกค่ะฮอนกฮูกฮอคนฮอโอ่งฮอฮิปโปฮอเฮลิคอปเตอร์ เรามาเลือกวงกลมเลยค่ะฮอคนมีไหมคะไม่มีฮอโอ่งไม่มีฮอฮิปโปมีไหมคะมีฮอเฮลิคอปเตอร์มีไหมคะมีค่ะวงกลมเลย ต่อไปค่ะตัวสอศาลาค่ะสอศาลา สอศีรษะ สอศอกสอครู มาดูค่ะเราจะวงกลมคำไหนสอศาลาถูกต้องไหมคะคำนี้ถูกต้องค่ะสอศีรษะใช่แล้วค่ะสอศอกก็ถูกต้องค่ะสอครูไม่ใช่นะคะครูต้องเป็นคอครูค่ะคำสุดท้ายค่ะคอควาย คอเด็กมีไหมคะ คอศาลา คอครูคอค้างคาว คำใดเป็นคำที่ถูกต้องคะขึ้นต้นด้วยคอ ก็คือคอคนคอครู และก็คอค้างคาวค่ะเด็กๆวงกลมเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมระบายสีภาพที่ตัวเองวงกลมด้วยค่ะ ต่อมาเรียนรู้พยัญชนะงองูนะคะคำขึ้นต้นด้วยงองูเด็กๆก็เขียนงองูก่อนค่ะอันดับแรกมาดูคำนี้ค่ะงอเงาะ งองู งอเงิน ตัวต่อไปค่ะบอใบไม้ บอบ้าน บอบันได บอใบไม้ ตัวสุดท้ายค่ะก็คือปอปลาค่ะ นอกจากปอปลาเรายังมีปอเป็ด ปอปู ปอประตูค่ะเขียนให้ครบทุกตัวเลยนะคะเก่งมากค่ะ พยัญชนะต้นตัวต่อไปนะคะก็คือคำที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูค่ะเด็กๆเขียนนอหนูม้วนหางด้วยนะคะนอนม นอนอน นอนิทาน ตัวต่อมาก็คือมอม้าค่ะม้วนหัวข้างหน้านะคะมอม้าเวลาเขียนพยัญชนะที่มีหัวเราจะม้วนหัวก่อนนะคะแต่ว่านอหนูกับมอม้าจะมีความพิเศษมีการม้วนรอบที่สองนะคะ ต่อไปค่ะมอเมฆ มอมีดมอมะม่วง ต่อมาค่ะทอทหาร4ตัวเลยนะคะเขียนหัวก่อนทอเทียนทอทะเล ทอทุเรียนค่ะ ต่อมาพยัญชนะขึ้นต้นด้วยหอหีบค่ะ เขียนหัวแรกก่อนนะคะข้างบนลากลงมาแล้วก็ลากขึ้นไปม้วนหัวเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยค่ะแล้วค่อยลากลงหอหีบ4ตัวนะคะ นอกจากหอหีบก็จะมีหอหู หอเห็ด และหอหินค่ะ ตัวถัดมาคือพอพานค่ะ พอพาน4ตัวเขียนให้ครบพอพัด พอแพะ พอพริก ตัวสุดท้ายค่ะฟอฟันหางยาวนะคะคล้ายๆพอพานเลยแต่ว่าหางจะยาวกว่าเขียนให้ครบ4ตัวแล้วก็มาเขียนข้างล่างนะคะฟอไฟฟ้าฟอฟ้าฟอฟางค่ะเก่งมากค่ะไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ พยัญชนะต้นตัวต่อไปที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะก็คือจอจานค่ะ ม้วนหัวลากลงแล้วก็ลากโค้งขึ้นไปข้างหน้านะคะจอจาน4ตัวเขียนเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นข้างล่างค่ะจอจอบ จอจมูก จอจันค่ะ ถัดมาเป็นฉอชิงค่ะม้วนหัวที่อยู่ตรงกลางก่อนนะคะแล้วค่อยม้วนหัวครั้งที่2ม้วนหางดีกว่าค่ะฉอชิง4ตัวแล้วก็มาดูข้างล่างค่ะนอกจากชิงแล้วก็มีฉาบฉอฉาบฉอฉลามฉอฉันฉันก็คือฉันคนนี้คือเราเองเนี่ยนะคะตัวของเราเองก็คือฉันค่ะต่อไปพยัญชนะต้นตัวดอเด็กค่ะม้วนหัวอยู่ข้างในนะคะดอเด็ก ดอดำดอดอกไม้ดอดินค่ะ ตัวถัดมาก็คือตัวตอเต่าค่ะคล้ายๆดอเด็กเลยแต่ว่าหัวแตกนะคะตอเต่า4ตัวค่ะตอตู้ตอเตียงตอตุ๊กตา เรียบร้อยหรือยังคะไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ พยัญชนะต้นตัวถอถุงนะคะ เด็กๆเขียนถอถุง4ตัวเลยค่ะถอถุงถอถังถอถุงเท้าถอถู ตัวต่อมาพยัญชนะต้นลอลิงค่ะลอลิง ลอโลกลอล้อลอลำไยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะสอเสือ สอสี สอสี่ สอสมุดค่ะ เสร็จเรียบร้อยเรามาดูหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆจับคู่พยัญชนะและภาพค่ะ ให้เด็กๆวงกลมพยัญชนะและภาพที่สัมพันธ์พ้องเสียงกันนะคะ พยัญชนะต้น ดูวงแรกค่ะ วงนี้ก็คือตัวจอจาน ไหน3ตัวนี้ตัวไหนเป็นตัวจอจานเหมือนตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้นั่นเอง จอจานไหนภาพจานคะ นี่ก็คือจานค่ะ ต่อมาค่ะตัวนี้ชื่อฉอชิง พยัญชนะ3ตัวหลังตัวไหนเป็นฉอชิงคะ เป็นตัวนี้ค่ะ และก็ภาพไหนเป็นภาพชิงฉาบคะ ภาพนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปแถวนี้ค่ะ แถวนี้คือดอเด็ก ดอเด็ก ตัวไหนเป็นตัวดอเด็กคะ ตัวนี้นั่นเอง แต่ภาพไม่มีเด็ก มีดาวกับมีเต่า อะไรเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยดอ จะดอดาวหรือดอเต่าคะ ดอดาว ถูกต้องค่ะ วงกลมเลย ต่อไปค่ะ ตอเต่า ตอเต่าหัวเข้าข้างในนะคะ ตัวไหนเอ่ย ตัวข้างหลังนี่ค่ะ ตอเต่า แต่ไม่เห็นมีเต่าเลยแถวนี้ เราไม่ต้องไปวงเต่าข้างบนนะคะ เราต้องดูในแถวของเราเอง มีโต๊ะกับมีไก่ ตอตอตอ ตอโต๊ะหรือตอไก่คะ เก่งมากค่ะ ตอโต๊ะค่ะ เด็กๆก็วงกลมโต๊ะเลยค่ะ ต่อไปเป็นถอถุงค่ะ ถอถุงมีหัวม้วนอยู่ข้างในนะคะ ตัวไหนดีนะ มีตัวหลอกด้วยนะ โอ้ยมันกลับหัว ตัวถูกต้องก็คือตัวข้างหลังนี้ค่ะ ถอถุง อันนี้ง่ายค่ะ มีรูปถุง ต่อไปลอลิงค่ะ ลอลิง ตัวไหนคือตัวลอลิงเอ่ย ตัวกลับไม่เอานะคะ เอาตัวที่เขียนถูกต้องก็คือตัวนี้ แล้วก็ภาพลิงก็คือภาพนี้เห็นชัดเจนค่ะ สุดท้ายสอเสือ สอเสือมีหางคือตัวนี้ค่ะ สอเสือคือภาพไหนชัดเจนเลย ภาพนี้ วงกลมเลยค่ะ วงกลมเสร็จแล้วก็ระบายสีภาพที่เด็กๆวงกลมด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วย เสียงดังๆเลย จบแล้วนะคะสำหรับแบบฝึก2เล่มค่ะ แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 14 หน่วยบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูหวังว่าคำแนะนำที่คุณครูสอนไปเด็กๆจะนำไปปฏิบัติตามและก็ทำแบบฝึกให้ได้ถูกต้องนะคะ อาจจะยากนิดนึง เด็กๆค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยในบางอย่าง เช่นการใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆขอความช่วยเหลือคุณแม่ได้ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ